สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
วันนี้นะครับเรามีส่งรถสวยๆกันหนึ่งคันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับรถที่คุ้มค่าไปด้วยออปชันและฟังก์ชันเลยนะคะ
ก็คือตัว Attrage Smart CVT ของเรานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ กับสีเทาดำแบบนี้นะคะ Graphite Grey โมเดลใหม่ล่าสุด 2024 ราคารถเพียง 584,000 บาทเท่านั้นค่ะ
584,000 ได้รุ่นท็อปกันไปแบบนี้เลยนะครับและแน่นอนนะครับเรามีการจัดโปรพิเศษกันให้ลูกค้าคันนี้กันอีกแล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วทั้งแต่งได้คุ้มค่าแล้วก็มีแพ็กเกจต่างๆ ที่โหโคตรจะคุ้มเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่
150,000 บาทนะครับนี
ว้าแบบนี้ก็ผ่อนสบายๆเลยนะคะ
่ ใช่เลยนะครับลูกค้าคันนี้นะครับเลือกผ่อนแค่6ปีนะครับเลยได้ค่างวดอยู่แค่ 6,300 บาทเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อเพราะว่าได้เงื่อนไขดอกเบี้ยนะคะ สุดคุ้ม 1.95% 6 ปีค่ะ
โอ้โหนะครับ 1.95% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้แต่งเต็มกันไปด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเราพาชมกันดีกว่าว่าคันนี้ได้มีการตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ
ในรุ่นตัวท็อป Smart ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มีไฟ daylight สวยงามนะ ตัวนี้สามารถตั้งระบบเป็นออโต้เปิดปิดไฟหน้าได้ด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยไฟหน้าก็จะส่องสว่างให้อัตโนมัติ แล้วก็ดับในที่ที่สว่างให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะมีการตกแต่งไปด้วยตัวคลิปแดงแบบนี้นะคะ เฉพาะตัวท็อปเลยนะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาพร้อมเรียบร้อยสวยงามนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคันเรามีแบบเวอร์ชันให้เลือกมากมายนะคะ ลูกค้าก็เลือกรับเป็นแบบ Sport X นะ Sport X เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งโลโก้นะคะ มีสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ ตัดด้วยสีดำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีการขลิบสีแดงให้ดูสปอร์ตทั้งคัน รับกับกระจังด้านหน้าที่ตกแต่งสีแดงแบบนี้ มีไฟ daylight เล็กๆนะคะ ให้ดูมินิมอลด้วยนะคะ เซตนี้นะคะ ก็จะดูสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราพาชมด้านข้างรถกันค่ะ
สำหรับล้อแม็กของรุ่น Smart นะครับมาจากโรงงานเลยจะเป็นล้อ two-tone นะครับอลลอยแบบนี้เลยนะเป็นเส้นสีเงินนะครับตัดกับสีดำ2สีกันไปและมีความแข็งแรงที่สูงมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับยางยังให้คุณภาพแบบเกรดอย่างดีอยู่แล้วนะครับไซส์ของยางตัวนี้ที่ให้มาจะเป็นไซส์ขนาด185 55 R15 ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีการติดฟิล์มให้รอบคันให้เรียบร้อยนะครับนี่เลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มเองได้เลยนะกันสาดติดให้4บานทั้งคันนะครับสำหรับกระจกมองข้างของรุ่น Smart นะครับนี่มีกิมมิกนิดนึงนะครับจะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะและรุ่นนี้เป็นพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเวลาล็อกรถนะครับหูกระจกจะพับอัตโนมัติให้เองเลยนะครับนอกจากนี้นี่ครับ มีปุ่มนะครับเป็นปุ่มปลดล็อกและล็อกรถได้ด้วยนะครับนี่เพราะรุ่นนี้ให้มาเป็นกุญแจ KOS หรือกุญแจ push start นั่นเองนะครับโอ้โหใช้งานง่ายมากๆนะ แล้วก็ยังมีสเกิร์ตด้านข้างด้วยของ Sport X นั่นเองนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีดำด้าน มีโลโก้ Sport X ให้ด้วยแล้วยังไม่จบนะครับ นี่ข้างบนมีการตกแต่งเสาอากาศครีบฉลาม
ในชุดแต่งรอบคันอย่างที่แจ้งนะคะ ของเรานี่ของ Sport X เขาก็จะเป็นแบบท่อหลอกนะ เป็นท่อกลมทั้งหมด 4 ท่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีการตัดเส้นทั้งสีแดงนะ มีสีดำด้านให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ให้ด้วยนะคะ ก็ดูสวยงามมาก ในเซ็ตของเราชุดแต่งรอบคันก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเป็นแบบยกสูงแบบนี้ทรงสปอร์ต หรือจะเป็นแบบแนบไปกับฝากระโปรงรถเป็นแบบตูดเป็ดก็ได้นะคะ สวยงามคนละแบบกันนะคะ แล้วแต่เราชอบเลย ไฟท้ายของเรานะก็จะเป็นแบบ LED สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ในรุ่น Smart จะมีกล้องมองหลังนะคะ มาให้เลย ก็เมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังภาพก็จะติดที่จอให้อัตโนมัติทำให้ถอยหลังได้อย่างสะดวกง่ายดายนะคะ นอกจากนี้นะของฝาท้ายเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดนะคะ สามารถพกกุญแจอัจฉริยะเนี่ยมาใกล้บริเวณที่ปุ่มเปิดได้ด้วยนะคะ รวมถึงเปิดจากด้านในหรือ double click จากรีโมทนะคะ ก็สามารถ double click ง่ายๆ นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เองได้เลย พื้นที่ใช้สอยนะคะ กว้างมากๆเลย 450 ลิตรนะคะ จุมากนะ แล้วก็ ข้างล่างนี้ค่ะ ก็จะมีตัว เป็น อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีปั๊มลมไฟฟ้านะคะ น้ำยาปะยางเนาะเหล็กลากจูงประแจขันบล็อกต่างๆนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เขาก็จะไม่มีล้ออะไหล่นะคะ ถ้าลูกค้าจะติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ยมันจะใส่ได้แค่ล้อประมาณไซส์ 14 นิ้วเท่านั้นนะคะ
แล้วสำหรับรุ่น Smart นะครับภายในจะให้มาเป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับนี่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีตะเข็บด้ายสีเทานะครับแถมมีเส้นสีเทาด้วยนะโหดูดีมากๆนะครับนอกจากนี้นี่นะครับพวงมาลัยให้มาเป็น power ไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับมีปุ่มล็อกความเร็วให้ด้วยนะแล้วก็ยังมีที่เปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับออโต้ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยไฟตัดหมอกก็อยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม push start ก็อยู่ใกล้ๆกันนะตรงนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีระบบพิเศษด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงนั่นเองนะครับคล้ายๆ Pajero Sport เลยนะช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มด้วยนะครับสำหรับหน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัดแบบสีสดใสดูชัดเจนนะครับที่ปัดน้ำฝนมีให้เรียบร้อยแถมพวงมาลัยนะครับยังมีจุดหนึ่งให้ด้วยนะครับก็คือปุ่ม multifunction นะครับที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนี่เองนะครับผมใช้งานง่ายมากๆเพราะรุ่นนี้นะครับให้มาเป็นจอทัชสกรีนนะครับนี่รองรับได้หมดนะ FM AM Bluetooth ได้นะครับแล้วยังสามารถเชื่อม Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วยแล้วก็อย่างที่พี่โจแจ้งเลยนะครับรองรับกล้องหลังเรียบร้อยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังภาพขึ้นจอตรงนี้เลยให้เห็นชัดๆเลยนะครับนี่ยังไม่จบนะข้างบนนี้นะครับจะมีตัวกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติซึ่งสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะเปิดปิดการทำงานโอ้มาครบจริงครับรุ่นนี้ นี่ระบบแอร์นะครับระบบแอร์รุ่นนี้จะให้มาเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ set auto ไว้นะครับเราเซตอุณหภูมิเท่าไหร่เขาจะทำงานให้อัตโนมัติตามนั้นเลยด้วยโอ้สะดวกสุดๆนะครับยังไม่พอนะเกียร์รุ่นนี้ให้มาเป็นเกียร์ CVT ด้วยนะครับเนี่ยดูดิมีทั้งปุ่ม P Parking จอดนะครับ R ถอยหลัง N เกียร์ว่างเดินหน้ามี 3 โหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเดินหน้า Drive ปกตินะครับโหมดสปอร์ตสำหรับเร่งแซงหรือเกียร์ L เป็นเกียร์ต่ำนะครับโอ้โหใช้งานง่ายสุดๆเลยนะครับ จุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้ก็คืออัตราสิ้นเปลืองของเขานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะรถคันนี้นะคะเป็น Ecocar แท้เครื่อง 1.2 3 สูบ 78 แรงม้าค่ะ
โอ้ทำให้อัตราสิ้นเปลืองนะครับสูงสุดถึง 23.3 กิโลลิตรเลยนะครับ
อ๋อใช่แล้วใช้ร่วมกับการใช้งานของเกียร์ CVT ก็ทำให้ change เกียร์ได้ไหลลื่นนุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยนะครับและน้ำมันนะครับที่ใช้สามารถรองรับได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95 หรือ E20 นะครับก็สามารถใช้กับรถรุ่นนี้ได้ด้วยนะครับ
นอกจากความประหยัดของตัวรถแล้วนะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษนะ เพราะว่าเราได้รับการแถมแพ็กเกจ service package 5 ปีฟรีให้ลูกค้าด้วยค่ะ
โอ้ 5 ปี 100,000 กิโลฟรีนะครับแพ็กเกจตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะมันจะไม่ได้ฟรีแค่ค่าแรงเหมือนรถทั่วไปนะเราจะฟรีพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับตามรอบเช็คที่ต้องเข้าศูนย์บริการให้ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นฟรีค่าแรงนะคะ เคมีภัณฑ์น้ำมันต่างๆในการเปลี่ยนถ่ายเข้าเช็คระยะนะ ก็เข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศด้วยเลยนะคะ
โอ้โหนะครับงั้นซื้อที่นี่นะครับใช้ที่ไหนก็ใช้ที่ศูนย์บริการนั้นได้เลยนะครับนี่
นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีแถมพิเศษให้กับโปรโมชั่นช่วงนี้ของเรานะคะ ก็คือฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทให้ลูกค้าไปด้วยเลยค่ะ
โอ้ยคุ้มค่าขนาดนี้ยังได้บัตรน้ำมันฟรีอีก 10,000 บาทนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับใครอยากได้แบบนี้ครับบอกเลยว่าต้องรีบเลยนะครับ
แต่สำหรับคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำคัญคันนี้ลูกค้าไม่ต้องมารับรถเองด้วย
โอ้โหนะครับเพราะเราจะเอาไปส่งให้ถึงที่กันเลยครับผม
ใช่แล้วเรามีน้องหมานะคะ เตรียมเซอร์ไพรส์ลูกค้าไปส่งให้ถึงที่อยู่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรานะครับพารถสุดหล่อพร้อมตุ๊กตาน้องหมาไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ